นิตยสารแต่ละเล่มนี่นะครับเจ็ดปีหลังเนี่ยบางปีเราถ่ายกันถึงหกเล่มเลย แล้วมี international ด้วยนะคะ เวลาเตรียมงานเนี่ยต้องมาจากคุณสุมณีก่อน ท่านคะมีนิตยสารเสนอมา รับไหมคะ โหคุณสุมณีนี่เตรียมใจมากค่ะ เพราะว่าท่านจะต้องเคลียร์งานก่อนล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์ งานเนี่ยเตรียมตัวอย่างน้อยต้องสี่อาทิตย์แล้วท่านเนาะ
ค่ะใช่ก็ต้องตัดเสื้อตัดอะไร
ต่ำสุดสี่อาทิตย์ล่าสุดต่ำสุดสี่อาทิตย์ ตัดเสื้อสามอาทิตย์พรูฟแบบหนึ่งอาทิตย์
นะคะ ก็ต้องแล้วแต่นิตยสาร เพราะว่าต้องการอะไรเราก็พยายามจะเสนอให้ต้องคิดว่าดีที่สุดแล้วเขาถึงได้นะคะ ถึงได้จะทำอะนะคะ เพราะว่าเป็นนิตยสารของ แต่ละนิตยสารใช่ไหมฮะเป็นเจ้าของนิตยสารเขาต้องทำออกมาให้ดีที่สุดอยู่แล้วเพราะนั้นเราไม่ห่วงค่ะ
ท่านจะสนุกกับเวลาคุยท่านจะสนุกจะไม่เหมือนใหญ่ๆเวลาพูดเนี่ยจะดูแบบจริงจังกว่า